มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อั้มออกมาโพสต์เตือนหลังมีชื่อคอมเมนต์ เรียกได้ว่าสถานการณ์การชุมนุมยังคงดำเนินการไม่หยุดนะคะ ซึ่งมีดาราคนดังหลายคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้เช่นกัน ส่วนดาราที่ไม่ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ก็ถูกแฟนคลับต่อว่า ว่าไม่ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน ซึ่งทางเพจอั้มพัชราภาชัยเชื้อออกมาโพสต์เตือน หลังมีการนำชื่อนางเอกซุปตาอั้มพัชราภานะคะ ไปเปิดบัญชีในแอปพลิเคชัน TikTok ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งจุดห้า ล้านคน ล่าสุดนะคะมีพฤติกรรมนำ account ดังกล่าวไปคอมเมนต์ในเรื่องของการเมือง ประกาศแจ้งพี่อั้มไม่ได้เล่นแอป TikTok นะคะ ตามภาพ TikTok ที่มียอดผู้ติดตาม หนึ่งจุดห้า ล้านแอบอ้างเป็นพี่อั้มเป็นของปลอมคาดว่าเป็นแฟนคลับสร้าง โดยพฤติกรรมชอบไปคอมเมนต์ตาม account อื่นๆ แล้วก็โยงเรื่องของการเมืองเข้ามาค่ะ ซึ่งทำให้หลายคนเข้าใจผิดเยอะมากๆ ขอให้ผู้ที่กระทำหยุดพฤติกรรมนี้ หากมีแฟนคลับควรแก้ไขชื่อ เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด และความเสียหายต่อพี่อั้มนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าพี่อั้มเล่นแต่ ไอ จี อั้มพัชราภาเท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ตามทางเพจอั้มพัชราภานะคะ ได้ชี้แจงแล้วว่าถูกปลอม account เพื่อเข้าไปคอมเมนต์เรื่องของการเมืองค่ะ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ